ความดันจาก 50เนี่ยมันก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆเราก็บอกพ่อว่า เดี๋ยวแม่กำลังจะมาแล้วนะแม่กำลังจะเดินทางมาแล้ว รอแม่ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ สักพักคุณแม่ก็คือมาถึง เสร็จเราก็3คนมีพี่สาวแล้วก็เราแล้วก็แม่ แม่ก็เข้ามาบอกพ่อว่า ทำไมพ่อปาฏิหาริย์ไม่มีจริงเหรอ
อืม
ทำไมพ่อไม่อยู่ต่อพ่อหรือพ่อเหนื่อยแล้วถ้าพ่ออยากอยู่พ่อต้องสู้ แต่ถ้าพ่อเหนื่อยแล้ว ไม่เป็นไรนะ พ่อก็ เราไม่ต้องห่วงทางบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย จอ มันก็ค่อยๆแบบหัวใจคุณพ่อมันก็เริ่มน้อยลงแล้วความดันจาก50คือตอนนั้นเรามองหน้าพ่อไปด้วยแล้วก็มองจอไปด้วยคือ จากความดัน50มันค่อยๆต่ำมาต่ำมาจนมาเหลือ30กว่า
อืม
แล้วคุณพ่อก็มีอาการชักเกร็งนิดนึงเราก็เรียกคุณหมอเข้ามาดูคุณหมอก็บอกว่า เป็นเพราะว่ายาที่ให้เนี่ย มันเป็นถึงขีดสุดแล้วเพราะว่าคุณหมอเนี่ย ทำทุกอย่างคือยาความดันหรือกระตุ้นหัวใจที่เป็นเครื่องทั้งหมดอะ ขั้นสุดของโรงพยาบาลแล้วอะค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นมาคือ ความดันจาก50มันก็ค่อยๆต่ำต่ำต่ำจนเหลือ15
อืม
พอเหลือ15ปุ๊บเนี่ย ตรงหัวใจพ่อเนี่ยมันก็กลายเป็นศูนย์อย่างนี้แล้วมันก็เป็นเครื่องหมาย question mark
อืม
แต่ว่าในขณะนั้นเขาใส่ท่อช่วยหายใจอยู่หัวใจเขามันก็เลย การหายใจมันก็เลยเหมือนอย่างนี้ซึ่งเราไม่รู้ว่าตอนนั้นคุณพ่อจากไปแล้วแต่ก่อนหน้านั้นคือคุณแม่ก็เอาพระนะคะที่ท่านใส่ตลอดมาให้ท่านกำไว้ในมือ
ก็เพื่อ อืม
แล้วหลังจากนั้นคุณหมอก็เดินเข้ามาก็มาเอาหูฟังมาฟังหัวใจแล้วก็วัดชีพจรแล้วก็บอกว่า ตอนนี้หัวใจท่านไม่เต้นแล้วนะคะ
อืม
ซึ่งณวินาทีนั้นก็เลยทำให้รู้ว่า ท่านไม่ได้อยู่กับเราแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตถามนะครับสรุปสาเหตุการเสียชีวิตคือเกิดจากอะไรครับ ที่คุณหมอสรุป
คือถ้าคุณหมอสันนิษฐานเนี่ยคือด้วยความที่อยู่โรงพยาบาลแล้วก็บางทีมันมีการติดเชื้อค่ะ
อืม
แล้วคุณพ่อคือติดเชื้อทั้งหมด3ครั้งด้วยกัน ถ้าเป็นคนแบบวัยธรรมดาอย่างเราเนี่ยการติดเชื้อบางทีเรามันจะสู้ได้เนาะแต่อันเนี้ยคือด้วยความที่เขาอายุเยอะมากแล้วอะค่ะมันก็เลยแบบช่วยแบบมันสู้ไม่ได้ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้คือ
ความภูมิใจ
ทางครอบครัว
ในตัวคุณพ่อ
อืม
มากค่ะ
ในบทบาท
มากเพราะว่าเราจำได้ว่าเรา